สิบตรีพจน์นี่เป็นคนเมืองเพชรบุรี แกจบจากโรงเรียนนายสิบมาได้สักสองสามปีแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวกับแม่สมบุญสาวแม่กลอง คนทั้งสองก็ได้มาอยู่ร่วมกันที่บ้านพักทหารแถวแถวพญาไทกรุงเทพ แม่สมบุญภรรยาของสิบตรีพจน์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน มีจิตใจกว้างขวางโอบอ้อมอารีเป็นที่รักใคร่ในหมู่ภรรยาทหารซึ่งอยู่ในบ้านพักใกล้เคียง อาชีพเดิมของสมบุญเนี่ยเป็นชาวสวน พ่อแม่ก็เป็นชาวสวนเมื่อจบป สี่ แล้วก็ช่วยค้าขายผลไม้แบ่งเบาภาระจากพ่อแม่ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว ต่อมาเข้ามาเรียนเย็บผ้าที่กรุงเทพก็ได้มีโอกาสรู้จักกับสิบตรีพจน์ จนกระทั่งร่วมหอลงโรงกันแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝามาได้ราวห้าหกเดือน สิบตรีพจน์ทำงานอยู่ฝ่ายทหารช่าง ต่อมาก็ย้ายมา มาอยู่ฝ่ายช่างซ่อมบำรุงของโรงพยาบาลทหาร ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านพักมากนัก ทีนี้รายได้จาก สิบตรีพจน์ มัน แกเป็นเพียงทหารชั้นผู้น้อยเดือนเดือนก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะว่าไหนจะค่า ใช้จ่ายเพื่อครอบครัว ค่าข้าวสารน้ำปลาอาหารแล้วรายจ่ายพิเศษเกี่ยวกับสโมสรหรือว่าสังคมกับเพื่อนฝูง ตอนนั้น สมบุญก็เลยต้องหาบเร่ขายขนมถ้วยบ้างขายผลไม้บ้าง ตกกลางคืนก็เย็บผ้าโหลส่งเพื่อหารายได้มาใช้จ่ายเลี้ยงครอบครัว กว่าจะได้พักผ่อนก็ดึกมากแต่ว่าก็ต้องทำเพราะรักลูก ฐานะที่หาเงินไม่ค่อยพอใช้ในครอบครัวก็ทำให้เมียต้องหาบเร่ขายของเนี่ยก็ทำให้สิบโทพจน์นี่กลุ้มใจ เขามักจะกลับบ้านดึกแล้วก็เริ่มกินเหล้าหนักขึ้นกว่าเก่า การพนันซึ่งไม่เคยสนใจมาก่อนหรือว่าเคยเล่นเพื่อความสนุกสนานกับเพื่อนๆนั้น ทีนี้สิบโทพจน์ก็คิดเสี่ยงโชค จากเงินที่ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังเพราะว่าคิดว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ก็ลงมือเล่นการพนันในบ่อนแถวซอยรางน้ำ แล้วก็ก้าวไกลไปถึงเข้าสนามม้าวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็ส่งผลให้แกจมดิ่งอยู่กับการพนันอย่างโงหัวไม่ขึ้น จนมีหนี้สินรุงรัง แล้วในปลายปีนั้น สิบโทพจน์ก็หาทางออกใหม่ด้วยการตัดสินใจไปเป็นทหารรับจ้างในลาว โดยหวังว่าจะได้เงินเพิ่มขึ้นเพื่อปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอยู่ สองปีในลาวชีวิตทหารช่างสิบโทพจน์กลายเป็นทหารรับจ้างที่รบเพื่อชีวิตของครอบครัว แล้วก็หนี้สินที่เขาสร้างไว้ เอาชีวิตแต่เลือดเนื้อ แลกกับเงินตรา ที่ เขาจ้างด้วยเงิน ดอลลาร์ เมื่อกลับจากสงครามสมบุญมีลูกเพิ่มอีกสองคน เงินที่ได้จากอาชีพทหารรับจ้างซึ่งส่งให้ครอบครัวพอจะใช้หนี้สินได้หมดแต่ก็ไม่มีเงินเหลือในครอบครัวเพราะว่ารายจ่ายมันเพิ่มขึ้น สมบุญก็ยังคงต้องหาเร่ขายขนมถ้วยในตอนกลางวัน ตกเย็นก็ขายหมูย่างเสียบไม้ที่หน้าบ้าน โดยที่ลูกชายคนโตก็คอยช่วยแม่ ชีวิตทหารรับจ้างในลาวทำให้สิบโทพจน์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าเขาไปอยู่ในท่ามกลางความเหี้ยมโหดของสงครามและความตายก็เลยมีนิสัยก้าวร้าวและมองโลกในแง่ร้าย คำพูดที่เคยสุภาพเรียบร้อยกับลูกเมีย ก็เปลี่ยนไป แต่ว่าเขาก็ยังคงกินเหล้าหนักแล้วก็เล่นการพนันอย่างเก่า คืนนั้นสิบโทพจน์ก็กลับบ้านดึก ก็เมามาเหมือนกับทุกคืนละ พอเดินขึ้นบันไดบ้าน เสียงนกขุนทองซึ่งลูกชายคนโตเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆก็ร้องทักเหมือนกับคนอื่นๆบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดประตูหน่อย
เสียงนกขุนทองมันร้องด้วยความเคยชิน มันถูกสอนให้พูดได้หลายคำแล้วก็เลียนเสียงพูดคนบนบ้านได้ชัดเจนอ่า จนใครๆก็บอกว่าให้ส่งเข้าประกวด แต่ว่าสิบโทพจน์นี่รำคาญทุกครั้งนะที่นกขุนทองร้องทัก แกจะด่ามันหยาบๆคายๆ จนกระทั่งมันพูดคำหยาบได้เท่ากับที่ สิบโทพจน์เป็นคนพูดละ แล้วทุกคืนที่สิบโทพจน์เมามา แกจะทุบประตูเรียกลูกๆทั้งหมดให้มาตื่นนอนมาร้องเพลง หาถ้วยชามหรือกระทะมาเป็นเครื่องดนตรีเคาะเพราะฤทธิ์เมาเป็นอย่างนี้เรื่อยมา ถ้าลูกคนไหนขัดขืนแกก็จะดุด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ด่าสาเสียเทเสียแม้กระทั่งด่าแม่อย่างคล่องปากแล้วก็ไล่ลูกให้ลงไปแช่น้ำครำในใต้ถุนบ้านพักกันแหละนะ ถ้าหากว่าลูกไม่ทำตามที่แกต้องการ ปีศาจสุราเข้าครอบครองจิตใจของพจน์เท่าๆกับปีศาจการพนัน เขาไม่เคยมองดูความเหนื่อยยากของเมียและความขมขื่นของลูกเลย สมบุญซึ่งเป็นเมียก็ได้แต่กล้ำกลืนน้ำตาจากความโหดร้ายทารุณของผัว ทุกครั้งที่เธอต่อว่า สามีก็จะทุบตีหรือว่าถูกตบจนเลือดกลบปากจนในที่สุดเธอก็ต้องตกอยู่ในความกลัวแล้วก็เกรงใจเพื่อนบ้านว่าเขาจะหนวกหู ก็นิ่งเสียก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรม วันนั้นเป็นวันเกิดลูกชายคนโตสมบุญไม่ได้ออกไปขายของเหมือนอย่างเคย หลังจากที่เธอใส่บาตรให้ลูกแล้วก็ทำอาหารกินกันเฉพาะ แม่ลูกตามมีตามเกิด ปรากฏว่าวันนั้นสิบโทพจน์นี่กลับบ้านเร็วกว่าปกติก็เมามาอย่างเคย พอขึ้นหัวบันไดเรือนเสียงนกขุนทองก็ร้องทักทายเช่นเคย
สวัสดีครับสุขสันต์วันเกิดครับ
สุขสันต์วันเกิดพ่อของไอ้ขุนทอง แกตะโกนลั่นบ้าน พอเดินเข้าไปในบ้านเห็นแม่ลูกกำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ สิบโทพจน์ก็วางขวดเหล้าลงที่พื้นแล้วยืนโงนเงนแอนไปแอนมา ไปซื้อโซดาให้กูหน่อยฮะ ฮะ นี่มันนั่งนินทาพ่อมึงอยู่เหรอ ฝ่าย สมบุญก็บอกว่าพี่นี่วันเกิดลูกนะหยุดเมาสักวันเถอะกูเมามาแล้วจะหยุดทำไมอ่ะ ดื่มฉลองวันเกิดกันดีกว่าเว้ย ไปรีบไปซื้อโซดาแล้วมาเล่นดนตรีกันสมบุญนิ่งเงียบไม่อยากจะต่อปากต่อคำเพราะรู้ว่าไร้ประโยชน์ พวกลูกๆก็ได้แต่มองตากันเพราะสงสารแม่ หลังจากที่ลูกไปซื้อโซดามาแล้ว แกก็ลงมือดื่มต่อแล้วก็เรียกลูกๆมาตั้งวงดนตรี ตีเคาะอย่างที่เคยทำมาทุกครั้งก็โดยมีเพื่อนบ้านมาร่วมวงด้วย ตอนที่ดนตรีกระป๋องหยุดเล่น สิบโทพจน์ก็จะดื่มกับเพื่อนๆจนดึก จะด้วยความปากเบาหรือว่าความเคยชินที่ได้ยินเสียงด่าของนายผู้ชาย อยู่เป็นประจำเนี่ย คืนนั้นปรากฏว่าเจ้าขุนทองร้องด่าแม่สิบโทพจน์ผู้เป็นนายตลอดคืน แล้วก็เป็นคำด่าที่เหมือนกับคำด่าลูก ด่าเมีย ที่สิบโทพจน์เคยด่าแหละ เช้าวันใหม่สมบุญกำลังจัดขนมถ้วยลงหาบเตรียมจะออกไปขาย ลูกชายคนโตก็วิ่งเข้ามาหาแม่ในครัว น้ำตานี่นองหน้าแม่แม่ครับขุนทองมันตายแล้ว สมบุญนี่นิ่งอึ้งอย่ามือไม้อ่อน มันเป็นอะไรตายอะลูกแม่ลงไปดูดีกว่าครับนางสมบุญก็รีบออกจากครัวเดินไปดูที่ระเบียงหัวบันได ภาพที่เห็นก็คือไม้ไผ่เสียบหมูปิ้งเนี่ย เสียบคาปากนกขุนทองตัวนั้นเลือดทะลักออกมาจนลิ้นแดงยื่นออกมาดวงตาก็เหลือกลาน นางสมบุญรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นก็รีบกลับเข้าไปในห้องแล้วก็ตะโกน เรียก สามีพี่ พี่ฆ่านกขุนทองเหรอ พี่ฆ่ามันทำไมอ่ะมันด่าแม่กูทั้งคืนอ่ะด่าต่อหน้าแขกอ่ะให้มันกินไม้เสียบหมูแล้วมันจะได้เลิกด่าที นางสมบุญก็พยายามปลอบลูกแล้วเธอก็เดินอ่อนแรงเข้าครัว วันนั้นเธอแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงขายของ นกขุนทองที่ลูกเลี้ยงไว้ด้วยความรักหัดสอนพูดเป็นเพื่อนแก้เหงา มาตายเพราะน้ำมือผัวขี้เมา เย็นวันนั้นนางสมบุญกลับบ้านเร็วกว่าทุกวัน ขณะที่เดินเข้าซอยบ้านก็สวนกับสิบเอกพงษ์บ้านอยู่ใกล้ๆกัน แกก็เดินเข้ามาหาอ้าวสมบุญ เพิ่งกลับเหรอเขาเพิ่งจะพาผัวเองไปส่งโรงพยาบาล เกิดอะไรขึ้นนะพี่พงษ์ ไอ้พจน์มันกินเหล้าเมา มันคาบไอ้กับแกล้มหมูปิ้งอะคาปากไว้แล้วเดินท่าไหนไม่รู้ ล้มไม้เสียบหมูปิ้งแทงหลอดคอเลือดออกไม่หยุดเลยนี่ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง เดี๋ยวข้ารีบกลับมาตามเองกับพวกลูกๆอ่า ให้ไปที่โรงพยาบาล คำพูดของเพื่อนบ้านทำให้สมบุญถึงกับหน้ามืด หลังจากที่เพื่อนบ้านช่วยกันพยาบาลแล้วก็ไปเยี่ยมดูอาการสามี ถามหมออ่าหมอก็บอกว่าเขาเสียเลือดมาก ไม้ไผ่เสียบหมูนี่หักคาอยู่ในลำคอ ตอนนี้เราดึงออกมาแล้วล่ะ แต่คิดว่าอาการเขาหนักมากพอดูต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวันทีเดียว สิบโทพจน์ต้องอยู่รักษาในโรงพยาบาลหลายอาทิตย์ ทั้งยังมีโรคเรื้อรังเนื่องจากพิษสุราแล้วก็มะเร็งหลอดลมเนื่องจากบุหรี่ หมอก็ต้องผ่าตัดแล้วก็ต่อท่อหายใจให้ใหม่ที่ใต้ลูกระเดือก แม้ว่าหมอจะช่วยชีวิตเขาไว้ได้ แต่เขาก็กลายเป็นคนใบ้ไปตลอดชีวิต สมบุญภรรยาทำหน้าที่ของเธอต่อไปด้วยความอดทน เพราะสามีต้องกลายเป็นคนพิการ การเงินที่ได้จากทางราชการนั้นไม่พอจะเลี้ยงลูกเธอก็ต้องทำงานหนักขึ้นสองเท่าเพื่อสามีและลูก ทำงานเหมือนทาสที่ไม่รู้จักเหนื่อย ลูกคนโตของเธอบวชเป็นพระและเรียนปริยัติธรรมสอบจนได้ปริญญาเก้าประโยค ส่วนน้องๆก็เรียนจบอาชีวะช่วยตัวเองกันได้ทุกคนเพราะความอดทนและยึดมั่นในธรรมะ ธรรมะที่ลูกชายคนโตที่บวชเป็นพระนี่แวะเวียนมาให้สติโยมแม่อยู่บ่อยๆทุกครั้งที่พระลูกชายมาโปรด โยมพ่อโยมแม่ที่บ้าน โยมพ่อก็น้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวดเขาอยากจะร้องไห้ดังๆแต่ไม่มีเสียงร้องไห้ให้ได้ยินอีกแล้ว มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพราะอุบัติเหตุหรือความบังเอิญนะท่านผู้ฟัง แต่มันเกิดมาเพราะกรรม กรรมนะส่งมาเกิด นะ เช่นเดียวกับข้อมูลที่ป้อนเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ ต่างกันแต่ว่าผลของกรรมนั้นมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของกิเลส กรรมและวิบาก เช่นเดียวกับเรื่องของนกขุนทองกับสิบโทพจน์ที่ว่าเนี่ย ไม่ว่ามนุษย์จะสร้างกรรมอันใดไว้บาปหรือบุญ มนุษย์จะต้องเก็บเกี่ยวผลแห่งกรรมนั้น ไม่มีโอกาสปิดบังอำพราง ไม่มีโอกาสถ่ายถอน ไม่มีเครื่องมือทันสมัยใดๆมาลบล้างกฎธรรมชาติดังกล่าวนี้เลย เพราะมันคือ ฝนบุญไฟบาปครับถ้าใครไม่เชื่อจะลองท้าทายกฎแห่งกรรมดูก็ได้ครับ มาถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องท่านผู้ฟัง เรื่องนี้เกิดที่รังสิตปทุมธานีนี่เองครับมีป้าคนหนึ่งใครๆก็เรียกแกป้าเรียมป้าเรียม เปิดร้านขายของอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรคนอยู่อาศัยกันเยอะ ในหมู่บ้านนี้ร้านค้ามีอยู่หลายร้าน ใครใกล้ร้านไหนก็ไปซื้อร้านนั้น ป้าเรียมแกก็มีลูกค้าขาประจำแกอยู่เยอะเพราะว่าแกเป็นคนใจดีขายของไม่แพง ลูกค้าก็ชอบเข้าร้านแก แกอยู่กับลูกชายอีกคนหนึ่งเป็นลูกคนที่สองคนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่งงานไปอยู่กับผัวที่จังหวัดสระบุรีนานแล้ว ส่วนลูกชายคนที่ว่าอยู่กับแกนี่เพิ่งจะเรียนจบปวสยังหางานทำไม่ได้ก็ช่วยป้าเรียมขายของอยู่ที่ร้าน แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไปกับเพื่อนซะมากกว่าพอตกเย็นก็ไปเล่นฟุตบอลที่สนามของหมู่บ้าน เขาเป็นคนชอบเรื่องกีฬา วันหนึ่งตอนเย็นๆคุณประชานี่ก็ ที่เล่าเรื่องนี้ครับ คุณประชาไปซื้อยาที่ร้านป้าเรียม แล้วก็เห็นว่ามีกรงนกมีนกเอี้ยงอยู่ในกรง มันเห็นคนแล้วมันก็ตื่นตกใจบินผุบพับผุบพับอยู่ในกรงนั่นแหละ คุณประชาก็เลยถามป้าเรียมว่าไปเอามาจากไหน ป้าเรียมก็บอกว่ามันตกลงมาไม่รู้มาจากไหนก็เลยจับมาใส่กรงไว้ ถามมันแล้วแกก็บอกว่า ก็เลี้ยงเอาไว้อย่างนั้นแหละสงสารมันปล่อยมันไปก็จะโดนหมาโดนแมวกินซะเปล่าๆป้าเรียมแกเลี้ยงนกเอี้ยงตัวนั้นไว้สีมันดำขลับอย่างกับนกขุนทอง เด็กๆไปซื้อของแล้วก็ชอบดูมันบางคนก็อยากจะจับบางคนก็อยากจะได้ไปไว้ที่บ้าน ขอป้าเรียมป้าเรียมก็บอกว่าให้ไม่ได้หรอกมันมีอยู่ตัวเดียว แล้วมันก็ยังจะเพิ่งหัดบินเท่านั้นเอง ทีแรกป้าเรียมก็กะว่ามันแข็งแรงแล้วจะปล่อยมันไปอ่า แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาป้าเรียมสอนให้มันพูดทุกวันมันก็พูดได้แกก็เลยเปลี่ยนใจไม่ปล่อยแล้ว มีคนมาบอกแกว่าถ้าอยากจะให้มันพูดเก่งๆพูดชัดๆก็ให้ตัดลิ้นมันหน่อยนึงป้าเรียมก็เลยทำ ตัดปลายลิ้นของมันนิดนึงมันก็พูดชัดขึ้น แกก็ภูมิใจมากใครไปซื้อของก็จะคุยอวดถึงเจ้าเอี้ยงว่ามันพูดเก่ง เด็กๆก็ชอบไปแย่ให้มันพูดไปสอนให้มันพูด ป้าเรียมสอนให้มันสวัสดีมันก็สวัสดี มันยังเลียนเสียงรถยนต์เอ่อรถเครื่องดังๆเก่าๆที่อยู่ข้างบ้านตอนเช้ามืดเขาติดเครื่องก่อนจะออกไปทำงาน มันจะดังจนกระทั่งเจ้าเอี้ยงนี่เลียนเสียงรถได้ นอกจากนั้นเสียงคนขายกาแฟที่ร้องขายแล้วก็บีบแตรปูนปูนปูนมันก็เลียนเสียงได้เหมือนกัน มันน่ารักมากมีคนชอบกันเยอะ นอกจากนั้นก็ยังมีคนมาอ้างว่าเป็นนกของเขา ขอคืนป้าเรียมไม่ให้แกบอกว่าใครก็อ้างได้ทั้งนั้นน่ะ มีคนมาอ้างสองสามคนแล้วป้าเรียมแกก็ไม่ยอมให้ใคร มันพูดได้แต่ป้าเรียมก็ยังไม่พอใจอยากจะให้มันพูดชัดกว่าเก่า แกก็เลยตัดลิ้นมันเพิ่มขึ้นอีกมันเจ็บลิ้นหรือว่าแกไปตัดมันมากเกินไปไม่รู้เลยก็เลยมันไม่พูดเลยทีนี้ ป้าเรียมแกก็หงุดหงิดดิอ่าว่าทำไมไม่พูดตัดแล้ว น่าจะพูดได้ดีขึ้น สงสัยจะตัดมากไปก็ไม่รู้ ไม่อยากจะเลี้ยงมันแล้วเดี๋ยวจะปล่อยไป พอมีคนรู้ว่าป้าเรียมจะปล่อยเจ้าเอี้ยงก็มีคนมาขอ พอมีคนมาขอแกก็เกิดความเสียดายแกก็ไม่ยอมให้ ก็จะเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นอย่างเงี้ยพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมัน แกบอกคนที่มาขอทำนองนี้ แกก็เลยไม่ได้ให้ใครคนที่มาขอก็ผิดหวังไปตามระเบียบ ป้าเรียมก็เลี้ยงเจ้าเอี้ยงต่อไปแต่ว่าไม่ค่อยจะเอาอะไรให้กินนะปล่อยให้มันอดอดอยากอยาก ลูกค้าเห็นก็สงสารเอาของมาให้มันกินมันถึงได้มีชีวิตอยู่ได้ ป้าเรียมไม่ค่อยชอบมันเหมือนก่อนคงเพราะว่ามันพูดไม่ได้นั่นเอง ที่มันพูดไม่ได้เพราะใครทำอ่ะ อ่าป้าเรียมแกไม่รู้จักคิด หรือคิดก็ไม่รู้ล่ะอืมแกน่าจะคิดถึงข้อนี้บ้างว่าตัวแกน่ะเป็นสาเหตุ ความที่ป้าเรียมเนี่ยมักจะปล่อยปละละเลยมัน ลูกค้าคนหนึ่งเขามองเห็นเขาก็ออกปากว่าจะเอาไปเลี้ยงให้ด้วยความสงสารเจ้าเอี้ยงที่มันเคยน่ารัก แต่ป้าเรียมบอกไม่ต้องอะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง คุณประชาก็สงสารเจ้าเอี้ยงไม่น้อยเหมือนกันแต่ออกปากกับป้าเรียมแล้วป้าเรียมแกก็ส่ายหน้า หาว่า ถ้าเอาให้คุณประชาไปเอาไปตายซะเปล่าๆว่าอย่างนั้น คุณประชาเองก็เคยเย้าแหย่เจ้าเอี้ยงเห็นมันอยู่ในสภาพอดอยากก็สงสารมัน ทำได้ดีที่สุดก็คือเอาอาหารไปให้มันกิน ต่อมาก็มีป้าคนหนึ่งแกนุ่งขาวเหมือนกับแม่ชี เป็นลูกค้าที่มาซื้อของร้านป้าเรียม เอ่อแต่ก็ไม่ไม่บ่อยนัก มาเห็นเข้าเห็นป้าเรียมเลี้ยงนกก็ถามว่าเอานี่ยังไม่ปล่อยมันไปอีกเหรอ ป้าเรียมก็บอกว่า ยังนะ ป้านุ่งขาวก็บอกว่าสงสารมันนะทรมานมันทำไม มันก็เหมือนคนเราเหมือนกัน มันก็มีชีวิตมันก็อยากไปโน่นมานี่บ้าง เลี้ยงอย่างนี้มันเป็นบาปเปล่าๆ ทีแรกเนี่ยก็นึกว่า จะเลี้ยงแค่โตก็ปล่อยมันไปถ้าอย่างนั้นก็ได้บุญแต่เลี้ยงนานอย่างเงี้ย ได้บาปแล้วล่ะไม่ใช่ได้บุญป้าเรียมแกไม่พอใจ แกเล่าให้ใครต่อใครฟังไปทั่วแล้วก็แสดงความเกลียดชังป้านุ่งขาวคนนี้ ป้าที่นุ่งขาวนี่บ้านแกอยู่ซอยถัดไป แกเป็นคนชอบเรื่องธรรมะธรรมโมทำบุญทำทาน แต่แกก็ชอบเล่นหวยใต้ดินด้วยนะนะ หลังจากที่ป้านุ่งขาวมาพูดแล้วนี่ป้าเรียมก็เลยย้ายกรงนกไปไว้หลังบ้าน คงจะรำคาญคนโน้นพูดงี้คนนี้พูดงั้น คนไปซื้อของก็เลยไม่เห็นเด็กๆก็หมดโอกาสเอาอาหารให้มันกิน คนบ้านใกล้ๆเขากระซิบกระซาบพอคุยกันว่าไอ้เอี้ยงอดๆอยากๆเพราะว่าป้าเรียมนะไม่ค่อยให้อาหารมันเลยไม่สนใจมันน่าสงสารจริงๆเขาอยากจะแอบเข้าไปปล่อยก็ทำไม่ได้เพราะว่าหลังบ้านป้าเรียมเนี่ยมันติดลูกกรงเข้าไปไม่ได้เลย แต่มองเห็นว่าไอ้เอี้ยงนะมันผอมมากกินไม่อิ่มแล้วไม่ค่อยได้กินด้วย อยู่มาวันหนึ่งมือป้าเรียมก็มีผ้าพันแผล คุณประชาไปซื้อสบู่ เห็นแก มือแก พันผ้าอยู่ก็ลองลองถามดู แกก็บอกว่า ไอ้เอี้ยงน่ะ จิกมือแก อ้าว ทำไมมันจิกมือป้าไม่รู้มันบ้าบอคอแตกเขาไรของมันไอ้นกจังไร แล้วมันไปไหนแล้วล่ะป้าให้เขาไปแล้ว ให้ใครไปอะป้าคนซอยนู้นแกตอบยังไม่สนใจชี้มือส่งเดชไปอย่างนั้นน่ะ คุณประชาก็นึกว่าป้าเรียมให้เขาไปแล้วจริงๆ ก็ยังพูดกับแกเลยว่าแม่มันน่าจะให้ผมนะผมจะอยากจะเลี้ยงจะตาย มารู้ความจริงภายหลังว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าคนที่อยู่หลังบ้านของแกเนี่ย เล่าให้ฟังนะ โดยที่เขามาแอบกระซิบบอกก็ไม่อยากให้คนอื่นได้ยิน ยายบ้านนั้นแกเล่าบอกว่า เอ่อมันจิกมือป้าเรียมเพราะว่ามันไม่ได้กินอะไรมานานแล้วมันคงจะหิวอ่ะเอามือไปแหย่กรงมันอ่า ได้ยินป้าเรียมพูด ตอนที่ อ่า จะเอามือเข้าไปในกรงเนี่ย ป้าเรียมพูดก่อน บอกไอ้นกหน้าโง่ไอ้นกปัญญาอ่อนเสร็จแล้วก็ร้องโอ้ยสะบัดมือเร่าเร่า ร้องมึงจิกกูเหรอไอ้นกเนรคุณฮะไอ้เนรคุณมึงจิกกูเหรออย่าอยู่เลยตอนนั้นป้าเรียมกำลังต้มน้ำร้อนอยู่ ยายคนที่เล่าแกบอกแกเห็นกับตาเลยป้าเรียมเนี่ยยกหม้อน้ำร้อนเดือดเดือดสาดรดกรงไอ้เอี้ยงมันร้องดิ้นพอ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 เดี๋ยวก็เงียบเสียงไป ป้าเรียมไม่สนใจยายดีมันนะอ่า ตอนนั้น ยายคนที่ว่านี่แกก็ไปแอบดูเห็นเจ้าเอี้ยงนี่นอนฟุบนิ่งอยู่ เดี๋ยวป้าเรียมก็เปิดกรงหยิบมันใส่ถุงพลาสติกแล้วโยนลงถังขยะ คุณประชาฟังอย่างไม่อยากจะเชื่อว่าป้าเรียมเนี่ยจะเป็นคนโหดร้ายอย่างนั้น เพราะตามธรรมดาก็เห็นแกเป็นคนใจดี ยายคนนั้นบอกว่าผู้หญิงขาดผัวก็เป็นอย่างนี้ล่ะ หน้าฉากมันจะใจดีแต่หลังฉากแล้วมันขี้หงุดหงิดขี้รำคาญ ปากพูดดีแต่ใจมันพลุ่งพล่านทำเรื่องร้ายๆได้ไม่คิดหน้าคิดหลัง เสร็จแล้วยายแกขอร้องไม่ให้เล่าเรื่องนี้ต่อคุณประชาก็รับปากแกไม่เล่าให้เพื่อนบ้านฟังเลย เพราะว่ากลัวเรื่องจะไปเข้าหูป้าเรียมเข้าจะทำให้ยายหลังบ้านนี่โดนป้าเรียมเล่นงานไปด้วย หลังจากที่ไอ้เอี้ยงไปสบายแล้วได้สามหรือสี่เดือนประมาณเนี้ย ป้าเรียมก็บ่นว่าปากคอเป็นอะไรไม่รู้มันเจ็บเจ็บกินอะไรไม่ค่อยได้รู้รสนะลิ้นก็ ไม่ไม่ไม่รู้รสเอาเลยรสชาติอาหาร แถมเป็นฝ้าขาวหนาหนาขึ้นมาอีก ก็ถามว่าแล้วป้าไปหาหมอหรือเปล่าแกก็บอกว่าไม่มีเวลา อ้าวป่วยแล้วไม่ไปหาหมอก็ไม่หายสิป้า เสร็จแล้วลูกค้าที่มาซื้อของเขาก็ถามแกป้าเรียมแกก็บอกไม่เป็นไรมากหรอกไม่กี่วันก็หาย ต่อมาป้าเรียมก็บอกว่าลิ้นแตก เป็นแผลกินอะไรลำบากรสชาติไม่รู้อะไรเลย ไปหาหมอมาแล้วหมอให้ยามากินแล้วก็ทาแต่ก็ไม่บอกว่าเป็นอะไร ตอนนั้นคุณประชาถูกเกณฑ์ทหารไปเป็นทหารอยู่หลายเดือน ถึงได้มีโอกาสได้กลับบ้านก็ได้รู้ว่าป้าเรียมไม่ได้อยู่บ้านขายของอีกแล้ว บ้านปิดใส่กุญแจไว้ลูกชายก็ไม่อยู่ พากันไปอยู่สระบุรีบ้านลูกสาวเพราะว่า ป้าเรียมเป็นมะเร็งที่ลิ้น ครับเป็นมะเร็งที่ลิ้น ยายที่อยู่หลังบ้านป้าเรียมแกบอกว่าป้าเรียมเป็นมะเร็งที่ลิ้นจริงๆ ไอ้โรคอย่างนี้มันโรคเวรโรคกรรมรักษาไม่หายหรอก ไม่อยากจะนึกเลยว่าเพราะไปทำกับนกเอี้ยงตัวนั้น แต่ไม่นึกก็ไม่ได้เพราะมันคอยจะนึกอยู่อย่างนั้นด้วย เออตัดลิ้นนกแล้วเป็นมะเร็งที่ลิ้น มันเป็นความบังเอิญหรือเป็นเพราะเวรกรรมกันแน่ ครับ แล้วท่านผู้ฟังคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ